มีปัญหาใต้ตาแบบเนี้ยค่ะคุณหมอเราควรแก้ไขยังไงได้บ้างเอ่ย
โอเค ก็เคสนี้นะคะ ถ้าสังเกตอย่างแรกเลยคือจะมีถุงใต้ตานะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เคสนี้เนี่ยการแก้ไขจะต้องรู้สาเหตุของเขาก่อน ก็คือ ถ้าเห็นตรงเส้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีเส้นเอ็นอยู่ จะเป็นตัวพยุงผิว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ตรงข้างล่างเส้นเอ็นไม่มีอะไรไป support เป็นการพยุงเส้นเอ็นเอาไว้ จะมีการความหย่อนคล้อยของเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเส้นเอ็นพยุงผิว พอมีเนื้อหนังไปกองกันตรงนั้นทำให้เห็นเป็นถุงใต้ตา เพราะฉะนั้นการแก้ไขอย่างแรกเลยที่จะต้องทำนะคะ คือการใส่ฟิลเลอร์ไป support ตรงพยุงเส้นเอ็นนั้นขึ้นมานะคะ จะใช้เป็นฟิลเลอร์เนื้อแข็งค่ะ ในเคสนี้ถ้าหมอประเมินนะคะ จะต้องใช้ อย่างน้อย2 cc 2 cc ดีขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่เต็มค่ะ แล้วก็ ถ้าให้ดีอาจจะต้องใช้ถึง3 cc นะคะ จะเป็นเนื้อแข็ง2 cc แล้วก็เนื้ออ่อน1 cc ค่ะ เนื้อแข็งเนี่ยจะเป็นตัวพยุงใส่ตรงหน้าแก้มเพื่อพยุงขึ้นไปก่อนข้างละ1 cc แล้วก็เนื้ออ่อนเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ แต่งผิวนะคะ เพราะว่าเวลาเราดัน หน้าแก้มขึ้นมาชนกับถุงใต้ตาเนี่ยยังไงตรงเส้นตรงระหว่างนั้นอ่ะมันจะยังไม่เนียน เพราะฉะนั้น การใช้ เนื้ออ่อนในการแต่งผิวเนี่ยจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเนียนขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ